สวัสดีครับ แนะนำตัวก่อนนะฮะผมอิสระนะครับก็ ดูแลในฝั่งของ Research นะครับของ BBLAM นะครับก็ เน้นตัวหุ้นเป็นหลักแล้วก็ตลาดนะครับทีนี้ก็นี่เป็นช่วงใหม่นะครับซึ่งเราก็จะเน้นในเรื่องของตลาดหุ้นเป็นหลักนะครับแต่ว่าก็รายการครั้งอื่นๆต่อไปเนี่ยอาจจะมีการคุยในเรื่องของกองทุนด้วยนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยเราพยายามที่จะเน้นการสื่อสารภาวะตลาดนะครับแล้วก็ปัจจัยต่างๆในการที่เป็นตัวกำหนดทิศทางตลาดนะครับ นอกจากการที่พยายามจะให้การสื่อสารภาวะตลาดที่ชัดเจนเนี่ยเราพยายามที่จะให้ในเรื่องของแนวคิดนะครับว่าตลาดเกิดเป็น direction นั้นด้วยเหตุใดปัจจัยใดบ้างที่นักลงทุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลงทุนหุ้นเองหรือว่าลงทุนกองทุนนะครับต้องให้ความสนใจนะครับและอะไรเป็นตัวสำคัญในการที่เป็นการ drive ตลาดในช่วงต่างๆนะครับวันนี้นะครับก็จะเป็นเซตหนึ่งกับ session แรกเนี่ยเราจะมีข้อมูลพื้นฐานเนี่ยเยอะหน่อยนะครับแล้วก็จะพยายามที่จะแชร์กันนะครับว่านักลงทุนไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือนักลงทุนสถาบันในประเทศหรือแม้กระทั่งนักลงทุนรายย่อยเนี่ยใช้ข้อมูลประเภทไหน ในภาพ macro ที่การมองทิศทางตลาดนะครับแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นเรื่องของผลกระทบนะครับกับสิ่งที่เพิ่งเกิดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับคือPresident Donald Trump ในการ เซตตัว tariff ขึ้นมาถึงแม้จะมีการ pause นะครับตอนเราอัด คลิปอยู่เนี่ยมันเป็นช่วงที่ทรัมป์เพิ่งมีการยืดเวลา 90 วันฉะนั้นเป็นวันที่ตลาด recover ค่อนข้างจะดีนะครับเพียงแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีหยุดสงกรานต์นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยส่วนหนึ่งของนักลงทุนเนี่ยก็คงจะไม่ค่อยอยากถือ position เนี่ยข้ามวันหยุดยาวนะครับก็อาจจะมีการ แรงขายเนี่ยตามมาได้นะครับในวันต่อจากนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันในเรื่องของพื้นฐานนะครับวันนี้มีอะไรที่มาคุยกันบ้างเนี่ยจริงๆการดูตลาดหุ้นเนี่ยมันก็ประกอบด้วย4เรื่องใหญ่ๆนะครับ ดูภาพรวมๆเนี่ยก็จะมีการใช้ตัวเลขทางเศรษฐศาสตร์นะครับ ดูทิศทางว่าโมเมนตัมเศรษฐกิจแต่ละที่เป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็อีเวนต์ต่างๆอย่างเรื่องของทรัมป์เนี่ยถือเป็นอีเวนต์หนึ่งนะครับหรือว่าสิ่งที่เราเจอเมื่อสัปดาห์ก่อนในเรื่องของแผ่นดินไหวก็ถือเป็นอีเวนต์ที่กระทบกับตลาดเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวมาคุยกันว่าแต่ละอันเนี่ยมันกระทบแบบไหนนะครับในเรื่องของตัวเลขต่างๆเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะครับเราพยายามที่จะใส่เข้ามาแต่ละรอบเนี่ยก็จะมีข้อมูลที่อาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าจะเป็นข้อมูลที่มีผลกับตลาดนะครับอย่างเช่นตัวที่ต้องใช้จริงๆเนี่ยจะเป็นอย่างเช่นใน bullet ที่ 1 purchasing manager นะครับคืออะไรก็คือการดูตัวคำสั่งซื้อของภาคธุรกิจว่าในแต่ละเดือนเนี่ยมีคำสั่งซื้อเยอะน้อยขนาดไหนซึ่งมันจะเป็นตัวกำหนดว่า activity ของเศรษฐกิจเป็นยังไง trade flow เป็นยังไงนะครับเงินเฟ้อเป็นยังไงกระทบกับดอกเบี้ยแบบไหนนะครับ condition ทางการเงินตึงไหมมีการปล่อยกู้หรือเปล่าเพราะนั้นกำหนดได้รวมถึงความมั่นใจของนักลงทุนด้วยนะครับส่วนที่ 2 ก็จะแคบลงมานะครับมองในส่วนของบริษัท จดทะเบียนนะครับว่า ตัว earning trend ของบริษัทเป็นยังไง เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการลงทุนเนี่ยหัวใจคือว่าถ้าเราลงทุนในกลุ่มบริษัทหรือกลุ่มอุตสาหกรรม ที่ earning เขาชัดเจนนะครับไม่แกว่งแกว่งไปแกว่งมา แล้วสื่อสารอะไรก็ออกมาตรงตามนั้นเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเป็นหุ้นที่มีความ นิ่งนะครับราคาก็มักจะปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับถึงแม้จะโดนฮิตอะไรบ้างเนี่ยก็จะฟื้นตัวค่อนข้างเร็วนะครับก็อันนี้จะมาคุยกันนะครับแล้วก็ส่วนของ news flow นะครับอันนี้ก็เป็นการตามข่าวรายวันหรือรายสัปดาห์แล้วแหละว่าแต่ละช่วงเนี่ยนอกบ้านในบ้านเกิดอะไรขึ้นบ้าง ทั้งการเมืองทั้งเรื่องของเศรษฐกิจ และเรื่องของวิบัติภัยต่างๆนะครับกระทบกับเรื่องของทิศทางการลงทุนทั้งหมดนะครับสุดท้ายอันนี้แหละผมอาจจะยังไม่พูดถึงเยอะคือการใช้ technical analysis นะครับคือนอกจากการดู fundamental แล้วเนี่ยก็จะมีอีกศาสตร์หนึ่งนะครับที่ดูในเรื่องของการวาดชาร์ตนะครับที่หลายๆ คนก็อาจจะใช้อยู่แล้วนะครับในการมุมหา timing ของตลาดว่าจุดไหนน่าเข้าจุดไหนต้องออกอะไรพวกนี้หุ้นตัวไหนน่าสนใจนะครับอันนั้นก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งนะครับทีนี้ผมพยายามจะใช้ข้อมูลที่อัปเดตที่สุดนะครับเพื่อจะได้เห็นภาพว่า ข้อมูลที่ใช้เป็นยังไง และตอนนี้มันกำลังบ่งชี้ถึงอะไรนะครับอันแรกก่อนนะครับ เรื่องแรกแน่นอนสำคัญสุดคือ business cycle ของโลกตอนนี้เป็นยังไงนะครับจะมีอยู่ 2 อันที่ผมเกริ่นไปละตัวเศรษฐกิจโตไม่โตนะครับเห็นว่าเส้นสีเขียวเนี่ยคือตัว real GDP ของโลกนะฮะ มันก็ชะลอลงมาประมาณหนึ่งนะครับและปกติเวลาเขาชะลอเนี่ย เส้นสีน้ำเงินเข้มๆเดี๋ยวเส้นสีอันในจออันสีดำนะฮะจะเป็นเรื่องของ ratio ของตัวหุ้น ผลตอบแทนหุ้นกับผลตอบแทนของบอลนะครับนี่คือ asset allocation ธรรมดาแหละ ถ้าเราเลือกลงหุ้น ถ้าเรากล้าจะเสี่ยง risk on เราลงหุ้นเยอะ เราก็ลงทุนบอลน้อยนะครับก็หุ้นก็จะ outperform bond นะครับแต่ช่วงที่เสี่ยงเยอะๆ คนจะหนีไปลงทุนบอลเพราะฉะนั้น return ของหุ้นเนี่ยก็จะแพ้เส้นก็จะปักลง ซึ่งก็จะเห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ย return stock to bond เนี่ยบอลชนะนะครับยิ่งถ้าเกิดเราใส่ข้อมูลล่าสุดเข้าไปเมื่อหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ประกาศเรื่องของ tariff มาเนี่ยอันนี้ยิ่งปักหัวลงมา อันนี้เป็นการบ่งชี้นะครับว่าข้อมูลล่าสุดเนี่ย มันกำลังบอกเรานะครับเกริ่นกับเราว่านักลงทุนในโลกเนี่ยเริ่มเปลี่ยน position จากไอ้สินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยไปเป็นสินทรัพย์ที่มีความ ปลอดภัยมากขึ้นก็คือตัวพันธบัตรรัฐบาลนะครับ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะจริงๆ ตัวเลขหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันบอกเรามาก่อนหน้าอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อที่เกิดขึ้นในกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับเราอาจจะใช้คำสั่งซื้อจากเช่น ดูตัวเลขคำสั่งซื้อจากสหรัฐนะครับคำสั่งซื้อจากไต้หวันคำสั่งซื้อเกาหลีพวกนั้นนะครับเพราะว่าจะเป็นตัวที่บ่งชี้ในเรื่องของการส่งออกนะครับในแต่ละประเทศว่าจะโตไม่โตยังไง ช่วงหลังอันนึงที่อยากจะ เรียนให้ทราบก็คือว่าเราอาจจะเห็นว่าโดยเฉพาะการส่งออกไทยนะครับและก็ภูมิภาคเนี่ยเขาโตค่อนข้างจะดีในช่วงประมาณสัก 6-7 เดือนที่ผ่านมานะครับเราอาจจะรู้สึกดีใจว่าส่งออกไทยฟื้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเป็นการ ทำ trade ล่วงหน้าก่อนที่โดนัลด์ทรัมป์จะมีการประกาศตัว tariff นะครับทีนี้พอเขาประกาศไปแล้วจริงๆเนี่ยซึ่ง rate ก็สูงกว่าที่ พวกเราคาดการณ์กันเอาไว้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเชื่อได้ว่าเดือน 2 เดือนข้างหน้าเนี่ยตัวเลขคำสั่งซื้อต่างๆเนี่ยจะมีการปรับลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับเมื่อคำสั่งซื้อมีการปรับตัวลดลงนะครับลองนึกภาพนะครับสั่งซื้อลดลงแน่นอนภาคอุตสาหกรรมการผลิตก็จะมีการปรับตัวชะลอลงมา มีการลดการจ้างงาน ชั่วโมงการทำงานมีการปรับตัวลดลงมา กระทบอะไรบ้าง 1. รายได้ผู้ส่งออกจะเริ่มหายไป 2. การรันเครื่องจักรจะเริ่มหายไป การจ้างงานจะเริ่มหายไป เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวกระทบโมเมนตัมของเศรษฐกิจเนี่ยเราจะเริ่มเห็นชัดขึ้นนะครับในช่วง2เดือนข้างหน้าเราจะเริ่มเห็นตัวเลขแล้วแหละนะครับว่าตัวเลขเริ่มมีการอ่อนแอลงไป ทีนี้จุดอะไรที่จะเป็นตัวบอกว่า risk จะยังอยู่กับเรา หรือ risk มันจะเริ่มค่อยๆ ลดลงเนี่ย ข้อมูลทางซ้ายมือนะครับจะเรียกว่าเป็นของฝรั่งทำนะฮะคือ policy uncertainty index นะครับ ฝรั่งที่ทำเนี่ยเขาใช้ ตัวซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับไปนั่งเก็บข้อมูลในคนในสื่อต่างๆที่คนคุยกันในเรื่องของความไม่แน่นอนการเมือง เรื่องของ tariff เรื่องของ trade อะไรพวกนี้นะครับ trade war คำพวกนั้นแล้วมาประกอบมาดูทำทั้งโลกนะฮะที่คนพูดกันเรื่องนี้แล้วมาประกอบขึ้นมาเป็นตัวดัชนี ก็แสดงว่ามันเป็น risk ที่สูงมาก สูงยิ่งกว่ารอบของตัว trade war อเมริกาและก็จีนเมื่อรอบที่แล้วด้วยซ้ำไปนะครับฉะนั้นเองก็ทำให้แน่นอนนะครับว่าเมื่อเกิดความกังวลแบบนี้เนี่ยคนก็หนีไปถือตัวเรื่องของสินทรัพย์ที่ปลอดภัยกว่าเป็นสำคัญนะครับทีนี้ถ้าเข้าบ้านเราบ้างนะครับอันนี้คือเรื่องต่างประเทศ เดี๋ยวเราจะคุยเรื่องตลาดจะไปตรงไหน เรื่องทรัมป์จะเป็นยังไง แต่ว่าอันนึงเนี่ยแน่นอนถ้ามองตลาดไทยเนี่ยมันมี 2 ปัจจัยด้วยกัน ปัจจัยระยะสั้นนะครับ trading เป็นยังไง news flow เป็นยังไง earning ประกาศออกมาแต่ละ quarter เป็นยังไง กับเรื่องโครงสร้างระยะยาวเป็นยังไงนะครับทีนี้จุดหนึ่งที่มันสำคัญมากๆเนี่ยก็คือเรื่องของตัว trend growth หรือว่าศักยภาพทางเศรษฐกิจนะครับเห็นว่าถ้าศักยภาพเป็น เทรนด์ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยอันนี้ไม่ต้องห่วงอะไรเพราะว่าเศรษฐกิจโตขึ้นเรื่อยๆจะโตช้าโตเร็วมันเป็นเทรนด์ที่มีการปรับเพิ่มขึ้น แต่ดูของไทยนะฮะรูปซ้ายมือบนเนี่ยเห็นว่าเทรนด์เราเนี่ยมันค่อยๆชะลอลงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ จริงๆความชะลอนี้ถ้าดูตัวเลขเนี่ยคือเราโตเทรนด์แค่ประมาณ 5%นะครับอันนี้คือรวมเงินเฟ้อแล้วนะครับถือว่าค่อนข้างต่ำเทียบกับอินเดียเขาโต 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เทียบกับมาเลเซียเขาก็โต 10 กว่าเกือบ 10%นะครับ อินโดนีเซียก็ประมาณเกือบเกือบ 10%นะครับเพราะฉะนั้นไทยเนี่ยโตค่อนข้างช้านะครับแล้วก็เทรนด์ค่อยๆ soft ลงมานะครับตรงนี้เนี่ยมันจะกระทบอะไรบ้างในเชิงนักลงทุนนะครับนักเศรษฐศาสตร์อาจจะบอกตีความเรื่องหนึ่งแต่นักลงทุนสุดท้ายเราก็สนใจเรื่องของ earning หรือผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนนะครับลองดูนะครับว่าเทรนด์หรือ growth ของเศรษฐกิจเนี่ยมันล้อไปกับอะไรบ้าง สิ่งที่มันล้อมากๆคือล้อกับเรื่องของตัวรายได้ของบริษัทจดทะเบียนนี่แหละนะครับเห็นได้ชัดเลยว่า เส้นประกับเส้นเข้มเนี่ยซึ่งคือ GDP growth เนี่ยมันวิ่งมาด้วยกันนะครับและของไทยเองเนี่ยอาการยิ่งหนักไปกันใหญ่เพราะว่าเส้นประของเราคือตัว earning growth เนี่ยมันต่ำยิ่งกว่าตัว nominal GDP ด้วยซ้ำไปนะครับนี่แสดงถึงปัญหาแล้วนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ หลาย ๆ ที่เจอนะครับอย่างเมืองจีนก็เจอประเทศหลาย ๆ ประเทศเจอปัญหานั้นคือปัญหาที่มีสังคมสูงวัยเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ severe ขึ้นเรื่อย ๆ นะครับเห็นว่าตัวการขยายตัวของ population หรือประชากรเนี่ยยิ่งน้อยลงเท่าไหร่เนี่ยเทรนด์ของเศรษฐกิจก็จะมีการชะลอตัวลงในทิศทางแบบเดียวกันนะครับและของไทยนะครับรูปขวามือล่างก็จะเห็นเลยว่า population growth เองก็ชะลอลงมาค่อนข้างลึกเลยนะครับแล้วก็ตัว GDP growth ถึงแม้ว่าจะพยายามหยั่งตัวเองอยู่นะครับแต่ว่าก็เทรนด์เป็นเทรนด์ที่เป็น downward trend ลงมานะครับทีนี้ถ้าเราไม่มี population growth นะครับหรือว่าประชากรไม่โตเนี่ยนะครับหรือวัยทำงานเราเริ่มลดลงเนี่ย ถ้ากลับไปมองว่าเศรษฐกิจจะโตด้วยอะไรเนี่ยก็มีเรื่องของตัว capital หรือเครื่องจักรนะครับกับตัว labor ก็คือตัวแรงงานนะครับแรงงานเราลดลง เพราะฉะนั้นเราต้องหาตัว capital เพิ่ม แต่ปัญหาคือว่าช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเมืองไทยถ้าดูนะครับนี่คือแต่ละแท่งคือการลงทุน เป็นเปอร์เซ็นต์ของตัว GDP แต่ว่าเมืองไทยเองเนี่ยลงทุนต่ำที่สุดนะครับใน sampling ที่เราดูมาก็คือในประเทศที่สำคัญที่เรารู้จักกันดีเนี่ยเขาลงทุนสูงกว่านี้กันหมด ฉะนั้น พอเรามีคนแก่เยอะขึ้นนะครับแถมการลงทุนลดลงเนี่ยก็ทำให้ศักยภาพในการโตของเศรษฐกิจลดลง แล้วก็ทำให้ earning ของบริษัทเองเนี่ยปรับตัวลดลงเช่นเดียวกันนะครับอย่างที่เห็นในรูปทางซ้ายมือเนี่ยเทรนด์ของ potential growth ไหลลงมานะครับแล้วก็ลองดูครับ set index นะครับที่เป็น CAGR นะครับ5 ปีนะครับจะเห็นว่ามันก็จะไหลตามเรื่องของ potential growth ลงมานะครับแล้วก็ล้อไปกับเรื่องของ productivity growth ฉะนั้นทางออกเนี่ยของเราในช่วง 3-5 ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับหมายถึงว่าทางออกสำหรับตลาดหุ้นสำหรับเศรษฐกิจในระยะปานกลางถึงระยะยาวเนี่ยหนีไม่พ้นครับ ยังไงก็ตามเนี่ยมันต้องนำมาสู่เรื่องของโปรเจกต์การลงทุน ซึ่งแน่นอนต้องนำร่องด้วยภาครัฐนะครับ เพราะว่าณจุดนี้เนี่ยภาคเอกชนเองก็ระมัดระวังแล้วล่ะนะครับ เรื่องข้างนอกก็ไม่แน่ เรื่องข้างในก็ไม่นิ่งนะครับฉะนั้นเองเนี่ยถ้ารัฐจะทำอะไรเนี่ยอาจจะต้องมีการลงทุนขนาดใหญ่ เพื่อที่จะทำให้โมเมนตัมเนี่ยมันกลับมาสู่เมืองไทยอีกรอบหนึ่งนะครับทีนี้พูดถึงโมเมนตัมเนี่ยคนอาจจะชอบเทียบกันว่าก่อนโควิดเป็นยังไงหลังโควิดฟื้นตัวเป็นยังไง หลาย ๆ ที่ฟื้นตัวทะลุเลเวลก่อนโควิดไปแล้วนะครับในเกือบทุก category รวมถึงตลาดหุ้นนะครับของเมืองไทยเนี่ยเราไปเจอเรื่องโครงสร้างที่เมื่อกี้ผมเรียนไปแล้วเนี่ยทำให้ไม่ว่าจะมองจาก angle ไหนหรือมุมมองไหนเนี่ยเราแทบจะไม่สามารถผ่านเทรนด์ของ pre covid trend ไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็น real GDP รูปซ้ายมือบนนะครับ earning per share หรือรายได้ของบริษัทจดทะเบียน รูปขวามือบนก็ไม่ทะลุกลับไปในเทรนด์เดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดก็คือว่าพอเรามีปัญหาโครงสร้างปุ๊บเนี่ยเราไม่สามารถกลับไปยืนจุดเดิมได้นะครับสุดท้ายมันก็นำมาสู่ภาพนี้แหละครับดูไม่มีอะไรยากเลยคือถ้ามอง index ของประเทศหลักๆทั่วโลกเนี่ยเมืองไทยนี่รั้งท้ายที่สุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเองก็ การที่ตลาดไทยไม่ perform มันมีที่มาที่ไปแล้วที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยมันก็คือที่มาที่ไปของเรื่องของ ทำไมตลาดไทยถึง underperform จะแก้ได้อย่างมีนัยสำคัญก็คือเรื่องของการลงทุนนะครับถ้าไม่มี เรื่องพวกนั้นเราก็จะฟื้นเป็นรอบๆไปก็เล่นเป็นรอบไปลงทุนเป็นรอบไปแต่ว่าก็ต้องตามตลาดอย่างค่อนข้างเสี่ยงนะครับทีนี้ อีกหัวข้อหนึ่งนะครับที่เมื่อกี้ผมจั่วหัวไว้เรื่อง earning กับ valuation ของตลาดนะครับดูกันว่า earning trend เป็นยังไงคนชอบบอกว่าเวลา earning มันจะบอกได้ว่า valuation บอกว่าตลาดถูกไม่ถูกอะไรนะครับจะมองว่าตอนนี้ตลาดไทยเนี่ยถ้ามองเป็นตัว valuation เนี่ยถือว่าถูกสุดๆแล้วนะครับมันก็สะท้อนกับเรื่อง earning แหละว่า earning ของตลาดไทยเองเนี่ยเส้นสีฟ้านะครับTH สีฟ้าเหมือนกันก็คือรั้งท้ายถ้าดูหน้านี้กับดูหน้าเมื่อกี้ก็ไม่แปลกที่เมืองไทยเนี่ยperformance ตลาดรั้งท้ายเพราะ earning มันรั้งท้ายแบบนี้นะครับก็ ถ้ามองเป็นราย sector นะครับก็มี คนนึงบอกนะครับว่าตลาดไทยเนี่ย downside ไม่เยอะมากละอันนี้ก่อนที่จะมี ตัว Trade War 2.0 นะฮะ ไม่เยอะละแต่ถ้ารวม Trade War 2.0 เนี่ยยิ่งถูกกันใหญ่นะครับถามว่า downside ยังมีไหมเกริ่นไว้ก่อนว่ายังพอมีนะครับแต่อาจจะไม่ได้แบบ severe อะไรมากมายนะครับก็ถ้าราย sector เองเนี่ยเราก็จะเห็นว่าหลายๆ sector ก็ถูกมากๆนะครับเทียบตลาดไทยนะครับดูภาพบนนี้เป็น valuation ของตลาดนะครับ จุดๆเนี่ยคือจุดปัจจุบันนะครับขีดแดงบนคือจุดแพงสุดขีดล่างคือจุดที่เคยถูกที่สุดที่เป็น gray แถบสีเทาๆก็คือว่า ปกติแกว่งอยู่แถวไหนนะครับตลาดไทยเซ็ตนะฮะเกือบจะถูกสุดๆแล้วนะครับอยู่ตรงกรอบเส้นสีเขียวพอดีนะครับนั่นคือถูกมากๆละแล้วก็ถ้ามองเป็นราย sector เองเนี่ยก็มีหลายอันนะครับก็ถือว่า cheap นะครับแล้วก็เริ่มน่าสนใจแต่ผมอยากจะเรียนไว้อย่างหนึ่งสำคัญมากๆคือ valuation เนี่ยบอกได้เพียงแค่ว่า สิ่งที่เรากำลังมองอยู่เนี่ยมูลค่าถูกหรือมูลค่าแพงแต่ไม่ได้บอกว่า timing ในการเข้าลงทุนหรือ even การขายเนี่ยมันถึงเวลาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องใช้ศาสตร์อื่นนะฮะในการที่จะกำหนดว่าจะเข้าลงทุนเมื่อไหร่คือเรื่องของการมองหา catalyst ในการเข้าหรือหาจุดที่ขายคือว่ามองว่ามัน peak แล้วนะครับก็หลายๆเรื่องก็จะเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ในเรื่องเดียวกันในการมองทิศทางตลาดทีนี้ดู trend earning บ้างนะครับ Trend earning ไทยเนี่ยมันจะแปลกอยู่อย่างหนึ่งเวลาต้นปีมาเนี่ยคนจะชอบตั้ง earning สูงๆนะครับแล้วระหว่างปีเนี่ยก็จะ downgrade มาเรื่อยๆนะครับปัจจุบันเป็นเส้นสีแดงนะครับ 2025 นะครับก็ downgrade กันมาเรื่อยเลยนะครับ26 เองก็เหมือนกัน พอเริ่มมี 26 นะครับมี forecast 26 ก็เป็นเทรนด์ที่เป็น downgrade ลงมา ที่ถามว่า downgrade จบหรือยังนะครับรูปทางขวามือเนี่ยถ้าเป็น historical เนี่ยคือว่าถ้าดูเป็นค่ากลางนะครับค่ามัธยฐานนะฮะเส้นสีน้ำเงินเข้มเนี่ยคือเป็นเส้นที่ปกติเนี่ยเขาจะ revise ไปเทรนด์ประมาณนั้นฉะนั้นถ้าดูแบบนี้เองเนี่ยการ downgrade เนี่ย ยังไม่น่าจะจบนะครับพอ downgrade ไม่จบเนี่ยมันก็ทำให้ตลาดจะเจอ pressure อยู่เรื่อยๆนะครับอันนี้เฉพาะเรื่องของ earning นะฮะยังไม่รวมเรื่องของ event base อย่างเรื่องของ trade war นะครับฉะนั้นเองก็ยังเป็นจุดที่ควรระวัง ทีนี้ถามว่าเราจะไปนั่งดูภาพตรงนี้เรื่อยๆเนี่ยเราอาจจะแกะไม่ออกว่าแล้ว sector ไหนจะเป็นยังไง มีอันไหนลงทุนได้ไหม คือในตลาดที่ถึงแม้จะเป็นตลาดที่ เป็นขาลงเนี่ย แต่มันก็จะมี winner มี loser นะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย ข้อมูลชุดนี้ก็จะมีประโยชน์นะครับ ซึ่งเราจะ มารายงานนะฮะทุกๆ ครั้งที่เราเจอกัน เราจะเอาชาร์ตเนี่ยมาคุยกัน อันนี้คือการปรับ revision พวก earning trend ของแต่ละ sector ในตลาดรายสัปดาห์นะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยในคอลัมน์ขวาสุดของเราเนี่ยมันข้อมูลล่าสุดที่มีคือปลายเดือนเมษายน ขอโทษทีเป็นต้นเดือนเมษายนนะครับฉะนั้นเองเนี่ยจุดบกพร่องของข้อมูลนี้คือเราไม่มีข้อมูลหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ประกาศ 2.0 ไอ้ตัว trade war นะครับจะเห็นได้ว่าเราเอาคุยกันว่าก่อนประกาศก่อนเนี่ย การ downgrade momentum ดูเหมือนจะแผ่วๆนะฮะ คือถ้า downgrade เนี่ยจะเป็นเส้นเป็นแถบแดง ถ้าเกิดเป็นอัปเกรดเป็นแถบเขียวนะครับ เห็นได้ว่ามีการอัปเกรดในกลุ่มของ communication ขึ้นมาเมื่อตอน สัปดาห์ก่อนนะครับเห็นว่าส่วนอื่นเริ่มเป็นสีเหลืองจางๆ ซึ่งดีนะฮะ คือขออย่าให้มีแดงอ่ะมันโอเค บังเอิญ timing มันไม่สวย คือถ้า timing มันดีเนี่ยทรัมป์ยังไม่ประกาศเนี่ยผมคิดว่าตลาดเองอาจจะสามารถ gain momentum ได้ แต่พอมาเจอเรื่องของทรัมป์เข้ามาเนี่ย ตรงนี้ก็เลยถูก rule out ไปเลยนะครับ เดี๋ยวคงต้องมารอดูกันในสักสัปดาห์หน้าหรืออีก 2 สัปดาห์นะครับ ดูว่าไอ้เทรนด์ของการ downgrade เนี่ยในแต่ละ sector มันหน้าตาเป็นยังไงนะครับทีนี้พอพูดเรื่อง downgrade อะไรกันไปแล้วเนี่ยแน่นอน คนก็คงถามว่าแล้ว Index มันจะไปตรงไหน downside อยู่เยอะไหมณตอนที่เราอัดรายการอยู่ตรงนี้เนี่ยมันประมาณพัน เกือบเกือบร้อย1,100อะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาว่า1,100แล้วกันนะครับ มันมีdownside อยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกัน อยู่ที่ว่าสุดท้ายเราจะไปเจอ tariff ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ tariff ที่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะบ่งชี้ว่า GDP เราจะโตได้กี่เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าถ้า tariff เยอะนะครับสูงส่งออกพังแน่ๆ หายเยอะแน่ๆ ถ้า tariff ในอัตราที่ลดลง ก็แปลว่าส่งออกอาจจะถูกกระทบลดลงทำให้ GDP เนี่ยถูกกระทบทางลบลดลง assume ก่อนนะครับว่าเรามองเราเจอ 37%ใช่ไหมฮะ ณ 37%เนี่ยเศรษฐกิจอาจจะโตได้แค่ประมาณ 1-1.4% ในประมาณนั้น ถ้าโต 1-1.4%แปลว่า earning per share ของตลาด เซ็ตบริษัทที่ list ในเซ็ตเนี่ยจะอาจจะเหลือแค่ประมาณสัก 83ถึง85 นะครับจากปัจจุบันเนี่ยก่อนที่จะโดนนะฮะมันอยู่ที่มัน 94 95 ก็หายไปประมาณหนึ่งณ 83ถึง85 เนี่ยนะครับ multiple ของการเทรดเนี่ยมันคงไม่สูงมากหรอกในภาวะของความเสี่ยงนะครับฉะนั้นถ้ามองแบบ full blown เลยนะฮะ 37% sentiment ไม่ดีเลยนะครับเราอาจจะต้องไปเทรดที่ fair value เนี่ยที่ PE ประมาณสัก 11 เท่า 11 เท่าเนี่ยประมาณถ้าเป็น trading pattern ก็อาจจะทะลุลบ2 SD ลงมาหน่อยนะครับ given เอาแบบ extreme เลยนะครับ EPS ที่ 80 เลยเนี่ย ตลาดอาจจะไป hit bottom เนี่ยที่ประมาณ880 หรือ 900 จุด เป็น ballpark number เนาะนะครับฉะนั้นเองเนี่ยก็นั่นคือ ground ที่ไม่น่าจะทะลุลงไปต่ำกว่านั้น แต่ว่าสถานการณ์ถ้าไม่แย่แบบนั้น เราอาจจะเจอสมมติเป็นตัวเลขที่เราเคยคาดการณ์กันไว้ครับ 25% 24%เนี่ยตัวไอ้EPS เนี่ยอาจจะไปอยู่ที่ประมาณสัก 90 เป็นไปได้นะครับ GDP โตมาสัก 1.8 ถ้ายังเก่งก็คือ 2%เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยmultiple อาจจะไม่แย่อาจจะอยู่ที่ลบแค่ลบ1 SD ลบ 1.5 SD คือเทรดมาสัก 13 เท่านะครับPE อะไรพวกนี้นะครับ ตลาดอาจจบปีทั้งมัน 1,100 ถึง 1,000 สุดๆ เลยก็ประมาณ 1,200 จุดนะครับ ซึ่งก็ถ้ามองแบบนี้ก็มีdownside เอ้ยมี upside จากตรงนี้มันสัก 1 1 100 นิดๆนะครับ ส่วน downside จากตรงนี้ถ้า extreme case ก็เหลือมาสักเกือบเกือบ200 กว่าจุดเหมือนกันนะครับเช่นเองตอนนี้เราก็ยังมีroom ทั้งขาดีขึ้นและขาลดลง แต่ถ้าสุดท้ายแล้วโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นapproval rating เขาไม่ดีในประเทศ แล้วก็เขาunwind บางส่วนเนี่ยเหลือภาษีสมมติวันนี้เขาบอกว่า maintain 10%อย่างประเทศเราตอนนี้เราโดน 10%นะครับ on top เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นภาพก็จะเปลี่ยน ภาพก็จะไม่ใช่แย่อย่างที่เห็นนะครับอาจจะเห็น upside ถึงประมาณที่พันเกือบเกือบ1,300 จุดเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นในช่วง 90 วันจากนี้นะครับบวกลบ 90 วันจากนี้เนี่ยเป็นช่วงที่มีความสำคัญมาก ๆ ต้องตามติดมาก ๆ นะครับเคสที่จะต้องตามคือ 1. การกลุ่มประเทศที่ negotiate ไปแล้ว ญี่ปุ่นได้อะไร เวียดนามซึ่ง fundamental คล้ายเราเนี่ยได้อะไรนะครับเราก็คงทำตามเขานั่นแหละนะครับแล้วก็ hopefully ว่าเราก็จะได้ tariff ที่อาจจะไม่สูงจนเกินไปคือ 37เนี่ยแย่แน่ ๆ แต่ว่า between 25 24 25%ถึง 10%เนี่ยเป็นจุดที่อาจจะยังพอ manage ได้ตลาดคงไม่ต่ำพันนะครับ ทีนี้แล้วถามว่าแล้ว sector ไหนปลอดภัยนะครับตอนนี้เนี่ยในภาวะนี้เนี่ยอาจจะที่โดดเด่นขึ้นมานะฮะคือแน่นอนทุกคนไป defensive หมดอยู่แล้วนะครับอะไรที่เป็น defensive ใน nature บ้าง โรงพยาบาลพวก healthcare พวกนี้เนี่ยด้วยภาพธุรกิจเองก็ดีขึ้นต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าอย่างที่เรียนไปประเทศไทยเป็นประเทศสังคมสูงวัยนะครับฉะนั้นความต้องการในการใช้ healthcare มันสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ เรื่องของความนิยมในการใช้ประกันสุขภาพประกันชีวิตเยอะขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็ exposure เยอะขึ้น เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็น sector ที่ผมคิดว่าในเชิงของ business model เองมันโตได้นะครับแล้วก็ด้วย nature เขาเป็น defensive นะครับ อันที่ 2 ที่ดูเข้มแข็งมี dividend ตัว support คือเรื่องของ banking sector นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็น sector ที่เป็นตัว park เงินได้ค่อนข้างจะ safe นะครับอาจจะไม่ได้บอกว่า absolute return มันเกิดขึ้น แต่ว่า เทียบกับ sector อื่นแล้วเนี่ยความเสี่ยงน่าอาจจะน้อยกว่า รวมถึงเรื่องของการที่แบงก์เองก็มีการพยายาม preserve ตัว capital เอาไว้ค่อนข้างดีในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับทำให้พอเราตีมูลค่าเขาแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับสุดท้ายคงเป็นเรื่องของตัว telecom นะครับที่ก็ dividend ใช้ได้นะครับแล้วก็หลังจากมีการควบรวมต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยเรื่องของการแข่งขันก็น้อยลงนะครับแล้วก็ มักจะปลอดภัยในช่วงที่มีเศรษฐกิจมีการชะลอตัวนะครับแล้วก็มีความเสี่ยงที่เป็น external เข้ามา ทีนี้อาจจะฝากไว้อันหนึ่งนะครับคือเรื่องของตัว domestic demand อย่างเช่นพวก retail เอง บางชุดเนี่ยมันใช้ได้นะครับแล้วก็ valuation เองก็ถือว่าในช่วงผ่านมาก็ลงมาค่อนข้างเยอะไม่แพงนะครับเพียงแต่ว่ามันก็อาจจะต้องรอจังหวะนิดหน่อย แล้วก็ลองดูเรื่องของนโยบายตอบสนองของทางภาครัฐบาลที่จะมาช่วยในเรื่องของการฟื้นตัวของการบริโภคภายในประเทศนะครับ ช่วงนี้สิ่งที่ต้องระวังอาจจะเป็นเรื่องของท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าตัวเลขท่องเที่ยวก่อนหน้าที่จะมี Trade War 2.0 เนี่ยเราเห็นนักท่องเที่ยวจีนชะลอต่อเนื่องนักท่องเที่ยวเองดู เนื่องจากจะเข้า low season แล้วด้วยนะครับก็อาจจะเริ่มแผ่วๆไป เพราะฉะนั้นเนี่ยโมเมนตัมในสำหรับ performance ของกลุ่ม tourism อาจจะแผ่วๆหน่อยช่วงนี้ แล้วก็มีเรื่องของแผ่นดินไหวด้วยนะฮะแล้วก็กำลังซื้อของต่างประเทศเองก็อาจจะมีปัญหาจากเรื่อง trade war เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเป็น sector ที่อาจจะ ลดน้ำหนักลงบ้างนะครับแต่รอจังหวะนะเพราะว่าสุดท้ายก็เป็นรายได้หลักของประเทศไทยอยู่ดี แล้วก็เป็น magnet ของการท่องเที่ยวโลกอยู่ดีนะครับก็เป็นการรอจังหวะ แต่ช่วงนี้อาจจะยังไม่ outperform นะครับฉะนั้น3 sector นะครับที่อาจจะดูสดใสหน่อย หรือว่าปลอดภัยก็มี banking sector นะครับ healthcare นะครับ telecom นะครับและก็คือสื่อสารนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัว domestic demand related นะครับฉะนั้นวันนี้จะฝากแบบออกแนววิชาการนิดนึงนะฮะเพื่อจะปูพื้นก่อนว่าเวลาเรามองหุ้นหรือมอง sector เรามองด้วยปัจจัยอะไรนะครับแล้วรอบหน้าเราคงจะมาอัปเดตในเรื่องของทิศทาง มากขึ้น แล้วก็ใช้ตัวเลขต่างๆ มาบ่งชี้ว่าเทรนด์ ระยะสั้นระยะปานกลางเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วกลยุทธ์การลงทุนเราจะต้องมุ่งไปทางไหนนะครับ วันนี้ก็ขอ จบแค่นี้ก่อนนะครับเราไว้ในรอบหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่เมื่อมีissue ที่มัน ร้อนแรงเนี่ยมาหรือมาอัปเดตเทรนด์ตลาดกันนะครับ วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ